โอ้สาวไทยพี่น้อง สวยงามมากเลย มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย
ผู้สาวได้ มีแต่คนงาม
ถ่ายวิดีโอ นี่คนนี้ยิ่งสวยเลย <laughs> วิดีโอ โคตรเท่เลยครับ เบาเบาไทยเบาไทยเลยพี่น้อง ชมบรรยากาศเนาะ นี่สาวลาวเลยพี่น้องเอ้ย สาวลาว <laughs> อันนี้ก็สาวไทยเลยพี่น้อง
สาวละ
<laughs> อืม
ใช่ละ ทางใด
สวัสดีครับ อ่าเบิ่งสาวไทยพี่น้อง นี่เด้สาวสาวลาว <laughs> เออดื่มกาแฟตอนเช้า ชมบรรยากาศ ทำบุญโรงงานพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับผม สวยมากเลยแต่งตัวอืม อยากขอเบอร์แล้วนั่นเนี่ย <laughs> บรรยากาศเพิ่นมาเฮ็ดบุญพี่น้องมื้อนี้
เอามาทำไมไม่ให้นั่งรอ มาค่ะไหนค่ะ โอ้ยหน้าหน้าเคาน์เตอร์คนแน่นจังเลย
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
<laughs> เจอกันอีกแล้ว <laughs> เจอกันสวยตลอดเลย
อยู่คนเดียวนี่แหละ
<laughs> คนแน่นเลยได้โอกาสดี มาทำบุญ โอ้พี่น้องสาวไทย
ธรรมดาธรรมดาธรรมดามากเลย
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลย ยิ้มหน่อย
ธรรมดาธรรมดามาก
ภาพบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง นี่โอ้สาวไทยพี่น้องสวัสดีครับ
งามเลยจ้า
อ่าโอ้งามแล้วเนาะ
เป็นอย่างเขา
<laughs> ไม่สวัสดีครับ สวยมากเลยวันนี้โอ้โห <laughs> สาวไทยพี่น้องมีแต่คนงามๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้แต่งตัวสวยมากเลยวันนี้
เขามีพัดลมเคลื่อนที่ หนูร้อนค่ะ
ในกระเป๋าอ่ะ
สวัสดีครับผมโอ้โหแต่งตัวสวยหล่อมากเลยคนนี้ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาวลาวพี่น้องสาวลาว สาวไทยสาวไทย โอ้เบาเล่ามันมาเนี่ย โอ้บ่บ่ยอมเปิดปากเลย
บอกสุดก็แน่นอนว่ะ ธรรมดาบอกสุด
<laughs>